กดแชร์ให้อ้ายแน่เด้อ กดเบอร์โทรมาก็ได้ ถ้าหากว่าถูกใจหลายกด Subscribe ให้อ้ายแน่เด้อกด Subscribe ให้อ้ายแน่เด้อ สวัสดีครับผมพบกับช่อง ชัยศรีสะเกษนะครับเกษตรวาไรตี้นะครับผมวันนี้ พอดีบ่าวหนุ่มติดธุระนะครับผมก็เลยมารับหน้าที่แทนนะครับผมช่องชัยศรีสะเกษเกษตรวาไรตี้นะครับถ่ายงัวงามนะครับผมถ่ายงัวงามมื้อนี้สิมาถ่าย ของพี่แกนนะครับแล้วก็เป็นงัวพันธุ์บราซิลนะครับผมมีอยู่2ตัวนะครับและมื้อนี้สิบอกราคาแล้วก็ให้พี่น้องผู้ใดสนอกสนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามากันเดี๋ยวจะให้เบอร์โทรช่วงท้ายๆคลิปนะครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับเดี๋ยวจะฝากนะครับมื้อนี้เป็นพิกัดของบ้านดงสว่างหมู่17ตำบลห้วยโพอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผมมื้อนี้เฮาสิมาถ่ายงัวงามของพ่อแกนนะครับเป็นงัวพันธุ์บราซิลนี่ล่ะเดี๋ยวจังใดก็ เดี๋ยวเขาไปเบิ่งงัวกันเลยนะครับผม ครับผมเดี๋ยวเฮามาเบิ่งงัวงามกันนะครับนี่มาพ้อเจ้าของงัวกันก่อน นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
หวัดดีครับพ่อแกนหวัดดีครับผม พ่อแกนเป็นเจ้าของงัวนะครับพันงัวพันหยังครับพี่พ่อแกน
บาซินครับ
พันบาซินนะครับมีทั้งหมด2ตัวนะครับพี่น้อง
บาซิน
นี่เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อตัวนี้สูงพ่อแกนลองไปยืนเทียบเบิ่ง ลองยืนเทียบเบิ่งตัวนี้คันเทียบนอกมันอีหลีนี่สูงกว่าพ่อแกนนะครับนี่ ประมาณ160นะครับ150กว่าถึง160เลย แต่ว่าตัวนี้เป็นงัวแม่นะครับแม่ม่าน ท้องได้6เดือนแม่นบ่พ่อแกน
เดือนครับผม
ท้องได้6เดือนพ่อแกน ตัวนี้นี่เลี้ยงให้มันอีหยังในหัวอาหารหรือว่าหญ้า
บ่ให้ หญ้า
กินทั่วไป
ล่ำก็ได้ครับให้ล่ำ
ห้ำก็ได้เห็นบ่
ได้
แต่ว่าเลี้ยงได้เบิดเนาะ
ได้เลย
ทั้งหญ้าทั้งห้ำทั้งเฟือง
เพื่อง
ครับผม เอาตัวนี้ง่วงงามแห้ง เดี๋ยวพ่อแกนไอ้ เขาไปอยู่ไกลง่วงจักหน่อยนึงนี่ครับผม แม่น
เออ
เพิ่นตื่นกล้องในจักหน่อยครับผมนี่แหละงัวพันธุ์บราซิลครับผมตัวนี้ ประมาณอายุเท่าไหร่ครับผม
4-5 ปี
ประมาณ5ปีนะครับ4-5ปีแต่ว่าตอนนี้เพิ่นผสมพันธุ์เรียบร้อยเป็นพันธุ์หยังครับที่ผสมมาพ่อแกน
ว่าเหมือนกันครับบาซินเหมือนกัน
พันธุ์บราซิลคือกันแม่นบ่ครับ พี่น้องผู้ใดนะครับสนอกสนใจนะครับงัวตัวนี้ท้อง6เดือนนะครับพ่อแกนเพิ่นสิปล่อยอยู่ที่เท่าไหร่นะพ่อแกน ปล่อยอยู่ที่ราคาเท่าไหร่
ประมาณ
10เท่าไหร่
14 15
15แม่นบ่15นี่ราคาต่อรองได้แม่นบ่
ต่อรองได้ต่อรองได้ครับ
โอเคนะครับพี่น้องนะครับผู้ใดสนอกสนใจนะครับนี่ตัวนี้แม่งัวนะครับตัวนี้กำลังท้อง ท้อง6เดือนนะครับท้อง6เดือนแล้ว นะครับผม
เนี่ย
หูยาวนะครับหูยาวโตใหญ่สูง สูงคักอยู่ตัวนี้ร้อยประมาณ160นี่แหละครับ ครับเดี๋ยวเขายางเบิ่งนะครับยางเบิ่งรอบๆนะครับ ตัวนี้งัวแม่มีลูกหรือยังนี่ตัวนี้เคยมีลูกหรือยัง
มีครับนี่ลูกมัน
อ๋อตัวนี้ลูกมันนะครับผมเดี๋ยวเขาจะพาไปเบิ่ง
ลูกแรกลูกแรก
อ๋อลูกแรกนะครับ
ลูกสองค่าท้อง
ลูกสองคาท้องนะครับ ตัวนี้เพิ่นก็สิหวงๆแหน่จังน้อยเพิ่นก็สิตื่นๆแหน่จังน้อยนี่ล่ะ แต่ว่าหูงามคักหูยาว สูงเกือบท่วมหัวผมนะครับผม พันธุ์บราซิล นะครับผมตัวนี้ทายองค์ประกอบให้เบิ่งนะครับเป็นสีหยังเกาะ
สีนวล
เขาเอิ้นสีหยังเกาะสีออก สีนวลสีนวลแดง
แดงนวล
สีน้ำตาลแดง
น้ำตาลแดง
เขาเอิ้นน้ำตาลแดงนี่แหละครับ โอ้งามงามงามพี่น้องผู้ใดสนอกสนใจโทรเข้ามาได้ครับเดี๋ยวให้เบอร์โทรถ่ายคลิปครับผมเดี๋ยวจะพามาเบิ่งอีกตัวหนึ่งนะครับพ่อแกนมาแนะนำทั้งพี่นะครับ ตัวนี้เป็นลูกของแม่เมื่อกี้นะครับ
ลูก ครับผม
ลูกของแม่เมื่อกี้ตัวนี้ได้จักเดือนแล้วครับนี่
ตัวนี้ประมาณปีกว่า
โอ้ตัวนี้ประมาณปีกว่าๆนะครับหูยาวคือกันพันธุ์บราซิลคือกันนะครับผม ตัวนี้เป็นลูกของงัวแม่เมื่อกี้นะครับตัวนี้พ่อแกนสิปล่อยอยู่เท่าไหร่ครับนี่
ว่าอยู่ประมาณ
ประมาณ 100,000 บาท
ครับผม
100,000 บาทนี่คือราคาต่อรองกันได้
ได้
นะครับคันผู้ใดสนอกสนใจก็ ลองมาต่อรองกันเบิ่งนะครับของนี่แหละครับฟาร์ม ของพ่อแกนนะครับเพิ่นอยู่บ้านดงสว่างนี่แหละของกาฬสินธุ์นะครับ เดี๋ยวผมสิบอกเบอร์โทรท้ายๆคลิปเดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งงัวก่อนนะครับ โอ้ถ่าย ตัวนี้ถ่ายงามอยู่นะครับผมเป็นงัวสาวนะครับยังบ่มีลูกจักเทื่อ
สาวย่าง
ยังครับผม นี่ ครับผม ตัวนี้หูยาวนะครับหูยาว เบิ่งหน้าตาเลยครับหน้าตาความงามของเพิ่นนะครับผม หน้ายาวเนาะพ่อแกนเนาะหน้ายาวหูยาวเป็นงัวสาวนะครับ
ย่าง หัวสาว
ยังบ่มีลูก
ย่าง
นะครับผมแต่ว่าเป็นงัวที่งามอีหลีน่าสนอกสนใจอยู่ คันผู้ใดสนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้นะครับเพราะว่าราคาเฮาสามารถต่อรองกันได้นะครับ เลี้ยงเพิ่นก็บ่ยากดอกเพิ่นก็กินหญ้าทั่วไปนี่ละแล้วก็กินฟางนะครับมีฟางเฮาก็ให้ฟางได้มีหญ้าเฮาก็ให้หญ้าได้นะครับตามสภาพของฤดูกาล นะครับผม โอ้ตัวนี้เป็นงัวงามอีหลีแต่ว่า ช่วงนี้มันก็ยังเช้าอยู่ยังบ่ทันได้กินหญ้าอิ่มปานใดนะครับผม ลูบหัวได้นะครับผมนี่
ได้ครับ
จับได้ค้ำได้ครับ
ได้
เรื่องตั้งใจกินอย่างเดียวเลย พันธุ์บราซิลหูยาว นะครับผมเป็นงัวที่งามอีกคู่หนึ่งนะครับทั้งลูกทั้งแม่ พอแกนลองคิดไว้หรือบ่คร่าวๆว่าคันแม่นว่าปล่อยทั้งแม่ลูกเลยนี่ทั้งสามตัวเลยคือมีตัวนั้นเป็นท้องอยู่แม่นบ่ท้องแล้วก็ตัวนี้พร้อมนี่สิปล่อยอยู่ประมาณเท่าใด ให้คิดคร่าวๆได้ให้คิดเล่นๆครับผม
ที่เลย
ให้คิดเล่นๆเบิ่ง
ก็
<laughs> ว่าสิขายเท่าใดดี คนเลี้ยงงัวก็ยังตัดสินใจยังบ่ทันได้ <laughs> ครับผม ว่าสิขายเท่าใดแต่ว่าตัวนี้เพิ่นบอกไว้นี่ 100,000 บาทนะครับผม 100,000 บาทต่อรองกันได้นะครับเป็นลูกงัว
มีผู้อยากได้ก็มาชมมาเบิ่ง
ใครอยากได้ก็มาชมมาเบิ่งนะครับแล้วก็ตัวนั่นนะครับ ตัวนั่นนี่ตัวแม่มันนี่ตัวนี้ล่ะ ครับผม ตัวนี้เนี่ยเป็นงัวแม่แล้วก็ท้อง 6 เดือน
เดือน
งัวนี่ปกติมันท้องจักเดือน
เก้า
ท้อง9 เดือนคือคนเลยแม่นบ่ งัวตัวนี้ท้อง6 เดือนแล้วครับ6 เดือนนี่คือมีลูกอยู่ในท้องแต่ว่าเฮายังบ่ฮู้ว่าตัวผู้ตัวเมียแต่ว่าเพิ่นผสมมาพันธุ์บราซิลคือกัน ครับผมตัวนี้เพิ่นสิปล่อยอยู่ประมาณ 150,000 ทั้งแม่ทั้งลูก แต่ว่าราคานี่คือสามารถที่มาพูดคุยกันได้ต่อรองกันได้โทรมาหาเจ้าของฟาร์มเพิ่นได้เดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรนะครับผมตัวนี้พอแกนเราเลี้ยงมา เราบอกว่ากันขายงัวชุดนี้ได้เราสิไปเฮ็ดอีหยังแล้วว่าเมื่อวานคุยกันอยู่ ครับผมเดี๋ยวคันขายตัวนี้ได้เฮาก็เลี้ยงตัวอื่น ครับผมสามารถสิเอางัวตัวอื่นมาเลี้ยงได้คือเก่า บางเทื่อเฮาอาจสิขุนเอาเนาะพอแกนเนาะหาลูกงัวมาขุนเอา ครับผมน่าสนใจนะครับพี่น้อง นี่ครับตัวนี้ทายให้เบิ่งเลยกินก็กินง่ายครับผม ครับผมตัวนี้มีพอแกนให้หัวอาหารเสริมบ่
บ่ให้บ่ได้
มีให้หัวอาหารเสริมบ่
ยังให้แต่ห้ำ
ให้แต่ห้ำ
แม่
หัวอาหารพวกเป็นเม็ดเป็นหยังบ่มีเลยแม่นบ่
บ่
ตัวนี้เลี้ยงธรรมชาติครับผม
ธรรมชาติ
ตัวนี้เลี้ยงธรรมชาติเลยนะครับ
เพราะว่าหน้าแล้งมันอึดหญ้าก็สิให้แต่ห้ำ
หน้าแล้งนี่ต้องเกี่ยวหาหญ้าเกี่ยวเนาะ
เกี่ยว
ครับ
แล้วก็นั่นนะมื้อแลงก็เอาห้ำให้กินแหน่
ยามมื้อแลงก็เสริมห้ำแน่
เสริมห้ำแหน่ฟางแหน่
ครับผม ครับผมแล้วก็พวกน้ำพวกแกเลือดไอ้หยังก็แร่ธาตุอาหารนี่พวกน้ำพวกหยังเฮาให้หยังบ่เป็นแร่ธาตุอาหารมีบ่
บ่มี
โอ้ตัวนี้บ่มีตัวนี้แบบเลี้ยงเพียวๆเลยธรรมชาติเลย
เอาเพียวๆเลยหญ้า
ครับผม
ห้ำ
ครับผมตัวนี้เลี้ยงธรรมชาตินะครับไม่มีสารพิษเจือปนนะครับผมสามารถมาเบิ่งได้นะครับที่บ้านดงสว่างหมู่17ตำบลห้วยโพนะครับอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้นะครับคันผู้ใดสนอกสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับทางเบอร์โทรศัพท์ของผมก่อนก็ได้ครับผม 0966410409นะครับตัวนี้ของชัยศรีสะเกษเกษตรวาไรตี้นะครับเป็นช่องหนึ่งแล้วก็ของพ่อแกนนี่เดี๋ยวผมจะบอกถ่ายคลิปว่าเป็นเบอร์โทรอีหยังนะครับผม ตัวนี้ก็ขายนะครับ ท้อง6 เดือนก็ขายนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับผม ตัวนี้เป็นลูกมัน ครับผมตัวนี้เป็นลูกมันนี่ประมาณเท่าไหร่นะพี่แกนพ่อแกนลืมเลยเมื่อกี้เนี่ย
100,000 บาท
100,000 บาทจักปีนะ
ปีกว่า
อ๋อตัวนี้ปีกว่าครับปีกว่าโอ้งัวงามนะครับงัวงามสูง ตัวนี้ลูกมันก็สูงพอสมควรนะครับเพราะว่าแม่มันก็สูงประมาณ160แล้ว เพราะว่า จากเจ้าของประมาณนี้สูงท่วมหัวนะครับท่วมหัวเจ้าของเลย นะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผู้ใดสนอกสนใจนะครับงัวงามนะครับผมพันธุ์บราซิลนะครับก็ลองสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผม เดี๋ยวพอแกนเล่าก็สิ ต่อรองราคากับเรานั่นแหละ จากเจ้าของงัวเจ้าของงัวการันตีแม่นบ่ครับ
นั่น
โทรมาได้เนาะ
โทรมาได้ครับ
ผู้ใดสนอกสนใจก็โทรมาได้
โทรมาได้
ครับผมเรื่องเงินเรื่องทองนี่ให้คุยกันต่อรองกันได้
ต่อรองกันได้ครับคุยกันได้
แม่นทุกอย่างเป็นการต่อรองได้ครับผม
ครับผม
บ่มีซีเรียสครับผมราคาถูกราคาแพงคันแม่นว่าคนซื้อพอใจสิซื้อคนขายพอใจสิขายนะครับ
ครับผม
ก็สามารถมาต่อรองมาคุยกันได้นะครับในราคางัว2ตัวนี้นะครับตัวนี้ 100,000 บาทนะครับ วัวประมาณ
ปีกว่า
ปี กว่า นะครับปีกว่ากับ2ปีหูยาวนะครับหูยาว พันธุ์บราซิล นะครับผม แล้วอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนั้นกำลังท้องอยู่ตัวนั้นกำลังท้องคือกันตัวนี้ก็ปล่อยคือกันครับคันมีผู้ใดสนอกสนใจก็ปล่อยคือกันตัวนี้อยู่ที่ราคาประมาณ 150,000 บาท นะครับท้อง6 เดือน
6 เดือน
นะครับผม โอ้ยงามนะครับ งัวเพิ่นมีตัวงาม ผมก็บ่เคยถ่ายคลิปงัวจักเทื่อดอกแต่ว่านี่ล่ะไอ้เพิ่งมาถ่ายคลิปข้างบ้านนี่เพิ่นมีงัวก็เลย ลองมาถ่ายเบิ่งซื่อๆครับผมแล้วก็สิลงช่องนะครับแต่ก่อนเป็นช่องของบ่าวหนุ่มนะครับบ่าวหนุ่ม channel นะครับผมแต่ว่าตอนนี้รับหน้าที่แทนบ่าวหนุ่มนะครับ ชัยศรีสะเกษเกษตรวาไรตี้นะครับ สิถ่ายคลิปทั่วไปนะครับถ่ายงัวถ่ายควายงามนะครับผมแล้วก็บอกราคา แล้วก็ถ่ายฟาร์มนะครับบ่แม่นว่า สิถ่ายแค่งัวแค่ควายนะครับผู้ใดเฮ็ดฟาร์มหอยนะครับผู้ใดเฮ็ดปลูกผักปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ทั่วไปนะครับเลี้ยงปลาเลี้ยงทุกอย่างที่เปิดเป็นฟาร์มได้นะครับ สามารถที่ติดต่อเข้ามานะครับผมสิไปถ่ายให้นะครับแล้วก็สิโปรโมทในโซเชียลนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้นำเด้อนะครับผมช่อง ชัยศรีสะเกษเกษตรวาไรตี้นะครับผม นะครับ สิได้นำเสนอสาระดีๆนะครับให้พ่อแม่พี่น้องได้ติดตามกันแล้วก็ได้เบิ่งกันต่อไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณหลายๆพ่อแกนขอบคุณครับสวัสดีครับผม
ครับขอบคุณครับผมครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ